ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อมนภัสค่ะ
คุณวรรณพัฒน์เหรอคะค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อปุณค่ะ
ปุยนะคะ
ปุณค่ะ ปุณ
ปูน
กอไก่สูลอลิงค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะค่ะคุณกุลนะคะค่ะตอนนี้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
ค่ะ N สองค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานแล้วค่ะ
ค่ะทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อเป็นเลขาค่ะ
ค่ะ
กับผู้จัดการ
ค่ะ
ด้วยค่ะ
เป็นบริษัทญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นค่ะใช่
ได้ค่ะเอ่ออยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่คุณกุลอยากเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
ค่ะ ก็พอดีว่าเอ่อลองสอบถามรุ่นพี่อะค่ะที่เคยมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะเขาจะบอกว่าอาจารย์แบงค์เอ่อแบบทุ่มเทในการสอนนะคะแล้วก็เอ่อสอนเข้าใจง่ายมีเทคนิคในการจำอะค่ะ
แล้วแล้วเมื่อได้มาเรียนแล้วประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
เอ่อประทับใจตรงที่เวลาเรามีข้อสงสัยอะค่ะเราสามารถถามอาจารย์ได้เลยณตอนนั้นค่ะแล้วก็ชอบตรงที่อาจารย์มีเทคนิคในการจำคันจิอะค่ะค่ะ
แล้วเอ่อบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
สนุกสนานค่ะค่ะเพื่อนๆก็ช่วยกันตอบ
ค่ะ
ค่ะคำถามเวลาที่อาจารย์ถาม
คุณมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ค่ะก็เอ่ออยากให้อาจารย์เหมือนมีเทคนิคเพิ่มมากกว่านี้ค่ะหนูจะได้เอ่อจำได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็การที่อาจารย์นัดสอนเสริมหรือนัดมา
ค่ะ
pre-test ก่อนสอบมีความรู้สึกไงบ้างคะได้มาบ้างหรือเปล่า
มาค่ะแต่ว่าบางบางครั้งบางครั้งก็ไม่ได้มาเพราะว่าติดธุระแต่
ค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็คือว่าเอ่อดีนะคะเพราะว่าเหมือนเพราะว่าสอนอาจารย์ที่เหมือนตอนที่อาจารย์สอนในห้องอะค่ะบางทีอาจจะแบบยังไม่แน่นพอก็คือเหมือนเอ่อเหมือนประมาณว่า ข้อมูลเหมือนอาจารย์เขามีอะไรจะอัดให้เราอีกอะค่ะแต่ว่าในเวลาเรียนอะมันสั้นก็เลยเอ่อเหมือนยังไงดีอะอัดอัดที่อาจารย์เขามาสอนเพิ่มอะค่ะ
ค่ะ
ทำให้เราแบบว่าเข้าใจได้มากขึ้นค่ะในเนื้อหา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ